อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาเฉลยข้อสอบข้อที่น้องๆนักศึกษาเนี่ยทำกันไม่ค่อยได้เลยนะครับ นั่นก็คือข้อสอบกลางภาคข้อที่สองนะครับ มีคนทำข้อนี้ได้น้อยมาก ซึ่งจริงๆน่าเสียดายมากนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับสำหรับข้อนี้ แล้วก็ไม่ได้ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์อะไรมากเลยนะ แต่ว่าก็อาจจะหลงหลงลืมลืมหรืออ่านโจทย์แล้วไม่เข้าใจนะครับ ยังไงลองมาดูกันนะ ว่ามันทำกันยังไงนะ ข้อนี้นะครับ อันดับแรกคือเราต้องดูก่อนนะครับ ว่าโจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาถามว่าจงคำนวณหาขนาดของแรงในเคเบิลนะครับ และแรงปฏิกิริยาที่จุด A จุดนี้นะครับ โดยคาน เอ บี มีความหนา อ่า เขาบอกมาชัดเจนว่ามีความหนานะ ศูนย์จุดห้า เมตร และมีมวล เก้าสิบห้า กิโลกรัมต่อเมตร แสดงว่าคานตัวเนี้ย หนึ่ง เมตรเนี่ยมันจะหนัก เก้าสิบห้า หนึ่ง เมตรจะหนัก เก้าสิบห้า ถ้า ห้า เมตร คานตัวนี้จะหนักเท่าไหร่ ก็แค่เอา ห้า มาคูณเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ อันดับแรกเราก็เขียน Free Body Diagram ขึ้นมาก่อนนะครับ ตามสเต็ปเลยนะครับ อาจารย์ใช้ลากอย่างนี้นะครับ อาจารย์จะไกด์มาแบบนี้ก่อน คานตัวนี้นะครับ ยาวทั้งหมด ห้า เมตรนะครับ แต่จุดหมุน A ถ้าดูดีๆ จุดหมุน A มันหายไป ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ อ่ะ เราเขียน Free Body ให้เรียบร้อยก่อนนะปึ๊บ คานแอนจังเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หาไม้บรรทัดสักครู่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ คานนี้มีความยาว ห้า เมตร อ่ะ คานนี้ยาว ห้า เมตรนะครับ แสดงว่า ห้า เมตรเนี่ยมีมวลเท่ากับ ห้า เอ้ย เก้าสิบห้า กิโลกรัมต่อเมตร แสดงว่า โหลดที่มันลง มันก็ต้องลงตรงกลางอยู่แล้วนะครับ ตรงกลางของ ห้า เมตร อันนี้คือ W นะ โหลดเท่ากับ เก้าสิบห้า คูณ ห้า นะครับ นี่คูณออกมาแล้วกลายเป็นอะไร เป็นกิโลกรัม ยังไม่ได้เป็นแรงนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นแรงเราก็ต้องคูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะ โอเค มันจะกลายเป็นนิวตันเนาะ อาจารย์ขอลบตรงนี้ก่อน คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง มันจะเท่ากับ สี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า นิวตัน ซึ่งมันก็จะเท่ากับ สี่จุดหกห้าเก้า กิโลนิวตันเนาะ อ่า ต่อมามีห้อยน้ำหนัก สิบ กิโลนิวตัน แบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งระยะห่างเดี๋ยวเราจะให้มันไปนะครับ แล้วก็มีเคเบิลที่จุด B อ่ะ อ่ะ มุม อ่ะ ใส่ ทีนี้ใส่มุม มุม ยี่สิบห้า องศานะครับ อ่ะ เคเบิลเราก็ให้แรงในเคเบิลเท่ากับแรง tension แรง T ก็ได้นะครับ จุดนี้ จุด A อยู่ตรงนี้ นี่คือจุด A นะครับ จุด A ถ้าจะหา reaction มันก็ต้องมีแรงปฏิกิริยานะครับ แรงปฏิกิริยา เอ วาย เอ เอ็กซ์ นะครับ แรงปฏิกิริยา มันเป็น support แบบไหน มันเป็น support แบบ pin เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีโมเมนต์เกิดขึ้นที่จุด A นะครับ ใส่ระยะเข้าไป ใส่ระยะเข้าไปนะ ตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ระยะที่มันกินเข้ามาตรงนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุด A ไปถึงจุดของ W นะครับ จากจุด A จากนี้ไปถึง W ก็คือ สองจุดห้า ก็คือครึ่งหนึ่งเนาะ เพราะคานมันยาว ห้า เมตรนะครับ คานมันยาว ห้า เมตร คือ สองจุดห้า ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง อันนี้เราใส่ไว้เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะไปหาโมเมนต์นะครับ เพื่อที่จะหาโมเมนต์นะ อาจารย์เขียนแตกแรงเข้าไปก่อนเลย แรง T แกน x ก็ T sin ยี่สิบห้า องศานะครับ เออ พูดผิดแกน y อ่ะ ส่วนแกน x ก็ T cos ยี่สิบห้า องศา หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ่า หมดแล้วนะครับ อ่า คานมีความหนา ศูนย์จุดห้า เมตร นะครับ ศูนย์จุดห้า เมตร นะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับ อันดับแรกเราจะหาตัว T ได้เลย ตัวนี้นะครับ ตัว T ตัวนี้ ได้เลย ถ้าเรา take moment ที่จุด A เพราะว่ามันก็จะตัด เอ วาย ตัด เอ เอ็กซ์ ออกนะครับ อาจารย์ก็เลือก take moment ที่จุด A นะครับ take moment ที่จุด A เราก็เขียน step แรกคือ sigma moment ที่จุด A เท่ากับศูนย์นะครับ ให้ทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก มีอะไรบ้างนะ อาจารย์จะไล่จากซ้ายนะครับ จากด้านนี้ ไปหาด้านนี้นะครับ จากซ้ายไปหาขวานะครับ รอบจุด A นะ รอบจุด A ตัวแรกอาจารย์ไฮไลท์ไว้อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ ตัวแรกเอาเป็นตัวนี้ W W ถ้าใช้กฎของมือขวา มันก็จะมีทิศทางเป็นลบ เพราะฉะนั้น W นะครับ มันทำให้เกิดโมเมนต์อะไรอ่ะ มันก็จะเท่ากับ เท่ากับ แรงก็คือ ลบ สี่จุดหกห้าเก้า คูณกับระยะ อ่า ระยะเวลามันหมุนมันก็หมุนรอบจุดนี้ รอบจุด A รอบแบบนี้นะครับ ระยะก็คือแขนตรงนี้ที่อาจารย์ใส่ไว้เนี่ย สองจุดห้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ก็คูณกับ D นะครับ โมเมนต์ก็คือแรงคูณระยะก็คือ สองจุดห้า คูณ ศูนย์ เอ้ย ลบ ไม่ใช่คูณ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ เช็ค ใช้ไปแล้วนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ไปช้าๆนะครับ สิบ กิโลนิวตันนะครับ เอา สิบ กิโลนิวตัน บวกด้วย เราก็บวกด้วยอะไรล่ะ สิบ กิโลนิวตัน มันหมุนด้านนี้ หมุนรอบจุด A อย่างนี้นะครับ มันก็มีทิศทางเป็นลบเหมือนกัน เป็นลบ สิบ กิโลนิวตันนะ คูณกับระยะแขนของมัน ระยะแขนก็คือ อ่ะ ถ้ามาดูจากรูป ก็คือจากตรงนี้ มาถึงนี้นะครับ อ่า แต่เขาบอกว่าระยะนี้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า แสดงว่าเราก็เอา ห้า นะครับ คานทั้งหมดเท่ากับ ห้า ความยาวของคานทั้งหมดเท่ากับ ห้า ลบด้วย หนึ่งจุดห้า มันก็จะเป็นระยะจากนี้ จากนี้นะ มาถึงแรง แล้วก็ลบระยะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง อีก นะครับ มันถึงจะเป็นแขนของโมเมนต์รอบจุด A นะ อ่ะ เราก็ใส่เข้าไปเป็นในวงเล็บ ห้า ลบ หนึ่งจุดห้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ อ่า อันนี้ก็จะได้ตัว สิบ กิโลนิวตัน โมเมนต์ของ สิบ กิโลนิวตันแล้วนะครับ ได้แล้ว ต่อไป อาจารย์มาบวกต่อข้างล่างนะ บวกกับของตัวนี้ cos ยี่สิบ เนี่ย cos ยี่สิบ นะครับ บวกของตัวนี้นะครับ รอบจุด A ทีนี้แขน อ่ะ ถ้าเราดูแนวของแรงมันวิ่งมานี่เนาะ แขนของโมเมนต์คือระยะที่ไปตั้งฉาก มันก็คือแค่นี้ ระยะของแขนมันก็คือครึ่งหนึ่งของ depth คาน depth คานเท่า ศูนย์จุดห้า ครึ่งหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสองห้า เพราะฉะนั้นแขนของมันก็คือเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวกเนาะ ถ้าใช้กฎของมือขวานะครับ เป็นบวกมันก็จะเป็น t cos ยี่สิบห้า คูณด้วย ศูนย์จุดห้า ลบด้วย ศูนย์จุดสองห้า อ่ะ เรา ศูนย์จุดสองห้า เลยแล้วกัน ครึ่งหนึ่งนะครับ คูณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อ่า โอเคนะ หลังจากนั้นก็เหลือตัวสุดท้ายครับ เหลือตัวสุดท้ายก็คือตัว t sin ยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้เราเช็คไปก่อนนะ ตัวนี้เราไปแล้ว ต่อไปก็เป็น t sin ยี่สิบห้า t sin ยี่สิบห้า ก็บวก t sin ยี่สิบห้า ทิศทางถ้ากดมือขวาก็มันจะหมุนรอบจุด A อย่างนี้นะครับ หมุนรอบจุด A แบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเป็นบวกด้วย t sin ยี่สิบห้า องศา คูณด้วยระยะของแขนแนวของแรงเป็นแบบนี้นะครับ แนวของแรง ระยะของแขนก็คือ ห้า นะ ดูระยะแขนอาจารย์ขอลบตรงนี้ก่อน ส่วนใหญ่อาจารย์ว่าผิดกันก็ผิดระยะแขน ไม่เข้าใจแขนของโมเมนต์นะครับ ที่สังเกตเห็นเนาะ ระยะของแขนมันก็คือตรงนี้คือ t sin ยี่สิบห้า องศาเนาะ ปึ๊บ อ่ะ แขนของมันก็คือจากตำแหน่ง B นะครับ แนวของแรง แนวของแรงอาจารย์ใช้เป็นสีดำ นี่คือแนวแรงกับจุดหมุนนะครับ จุดหมุนคือจุด A วิ่งมาหาตรงนี้ วิ่งมาตั้งฉากของแนวแรง เพราะฉะนั้นระยะของมันก็คือ ห้า ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ห้า ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะ แบบนี้นะ อ่า เราก็กดเครื่องหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้ว ใช้เช็คไปหมดแล้ว นี่ก็ใช้ไปแล้ว มีแค่สี่ตัว จริงๆมันมีสามตัวเนาะ แต่เราแต่งแรง T เป็นอีกสองตัวนะครับ มันก็เลยมีสี่ตัว กดเครื่องคิดเลขออกมานะ เออ เวลาเรากดเครื่องคิดเลข ชุดนี้ อ่า ก็จะได้ค่าเท่ากับ ลบสิบเอ็ดจุดศูนย์แปดสี่ เอ้ย แปด แปดสี่สอง เขียนไว้เยอะก่อนนะครับ แล้วก็ชุดต่อไปคือชุดนี้นะครับ ก็จะได้ลบเหมือนกันนะครับ สามสิบสามจุดแปด อ่า ชุดต่อไปก็บวกด้วย สองจุดศูนย์หกสองสี่ ที นะครับ แล้วก็ชุดสุดท้าย อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้ได้ชุดนี้ ชุดสุดท้ายคือชุดนี้ก็จะได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กดเครื่องคิดเลขมัน ชุดที่สามเนี่ยจะได้ ชุดนี้นะครับ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองสองหกหก ที ส่วนชุดสุดท้ายชุดนี้ก็จะได้เท่ากับบวกด้วย สองจุดศูนย์หกสองสี่ ที โอเคนะครับ เราก็จับมันแก้สมการเนาะ รวมแล้วนี่มันจะได้ค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ชุดนี้เราก็ย้ายข้าง รวมกันแล้วก็ย้ายข้างมา ปิ้วมาด้านนี้นะครับ โอเคนะ รวมกันมามันก็จะได้ทั้งเท่ากับ สองจุดสองแปดเก้า ที เท่ากับ สี่สิบสี่จุดแปดแปดแปด นะครับ เพราะฉะนั้น T ของเราก็จะได้เท่ากับ สี่สิบสี่จุดแปดแปดแปด หารด้วย สองจุดสองแปดเก้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดหก กิโลนิวตันนะครับ นี่คือค่า T ก็คือค่าแรงดึงในเส้นเชือกของเรา อ่า โอเค นะครับ ได้แล้ว ได้ค่า T เรียบร้อย จบ เกือบจะจบแล้ว เราไปใช้สมการต่อก็คือแค่สมการ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ซิกมา เอฟ วาย นะครับ อ่ะ เราสมการตัวนี้ T ของเราได้เท่ากับ สิบเก้าจุดหก เนาะ อ่ะ เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม ปึ๊บ T เท่ากับ สิบเก้าจุดหก อ่า กิโลนิวตันนะครับ ถูกไหม สิบเก้าจุดหก นะ สิบเก้าจุดหก อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราได้ T เท่ากับ สิบเก้าจุดหก อ่า เท่ากับ ใส่ตรงนี้ดีกว่า น่าจะ work กว่า T เท่ากับ อ่า เรากำลังจะหา reaction ที่เกิดขึ้น อ่า เอ เอ็กซ์ เราอยากได้ เอ เอ็กซ์ อาจารย์ขอแวะ area ไว้ อ่ะ sigma เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ ทิศทางไปด้านนี้เป็นบวก อ่า ถ้าเราเอาตัวนี้มาใช้นะครับ sigma เอฟ เอ็กซ์ มีอะไรบ้าง ก็มี เอ เอ็กซ์ มีอะไรอีกก็หมดแล้ว มีแค่ เอ เอ็กซ์ กับลบด้วย T cos ยี่สิบห้า องศาเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ซึ่ง เอ เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ อาจารย์ก็ย้ายชุดนี้มาด้านนี้นะครับ มันก็จะเท่ากับ สิบเก้าจุดหก สิบเก้าจุดหก ก็ได้มาจากที่เราหามาเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ cos ยี่สิบห้า นะครับ เอ เอ็กซ์ ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลนิวตันนะครับ ได้ เอ เอ็กซ์ แล้วก็หา เอ วาย อ่ะ อาจารย์ขอขยับมาข้างบนเนาะ เพราะว่ามันจอมันจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ แต่ตอนเราทำข้อสอบเนี่ยต้องเราต้องเรียงเป็น step ลงมาเนาะ อ่ะ เอ วาย แล้วก็ sigma F เอฟ วาย เท่ากับ ศูนย์ ให้ทิศทางขึ้นเป็นบวกนะครับ มีอะไรบ้างล่ะ ที่อยู่ในแกน y ก็มี เอ วาย นะครับ เอ่อ ลบด้วย อ่ะ ตัวนี้นะครับ ลบด้วยตัวนี้ ลบด้วย สี่จุดหกห้าเก้า นะครับ ลบด้วย สิบ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว t sin ยี่สิบห้า แล้วเรารู้แล้วว่า sin เท่ากับ สิบเก้าจุดหก เราก็แทนไปเลยนะ เอ่อ บวกด้วยเนาะ เพราะว่าไอตัว t sin ตัวนี้มันทิศทางขึ้นนะ เราใส่ไว้ สิบเก้าจุดหก sin ยี่สิบห้า เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เราก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็ย้ายมาด้านนี้นะครับ ย้ายแล้วก็เครื่องหมายก็จะเปลี่ยน เอ วาย ของเราอ่ะทำออกมานะครับ ลบด้วย ชุดนี้กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ แปดจุด แปดจุดสองแปดสาม นะครับ แปดจุดสองแปดสาม เนาะ แปดจุดสองแปดสาม เราก็ ลบกันออกมาได้ เอ วาย มีคำตอบเท่ากับ หก จุดสามแปด กิโลนิวตัน อ่า โอเคนะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ข้อนี้เราก็ระบุคำตอบไปว่านี่คือ answer นะ อันนี้คือ answer นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราได้ก็คือตัวนี้นะ answer นะ คำตอบนะ ประมาณนี้ครับในการทำโจทย์ข้อนี้ ซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดไม่ได้อธิบายไปด้วย นั่งทำโซฟไปเรื่อยๆเนี่ย อาจารย์คิดว่าตัวนี้ สิบห้า นาทีก็เสร็จนะครับ แต่นักศึกษาอาจจะทำประมาณ หนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ ก็อาจารย์คิดว่าถ้าคนที่เก่งๆทำสิบห้านาทีก็ ไม่ต้องเก่งมากหรอกนะครับ ก็สิบห้านาทีก็เสร็จ แต่ต้องเข้าใจนะครับ ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เห็นผิดนะครับ หรือทำไม่ได้เลยก็คือตั้งแต่สเต็ปแรกคือไม่เข้าใจคำนี้ อย่างที่สองก็คือ เอ่อ พอไม่เข้าใจตัวนี้แล้ว ยัง มาหลุดตัวนี้อีกนะครับ นี่ไม่รู้ตัวนี้อีกนะครับ ว่า เอ๊ะ อันนี้มันให้มาทำไมนะครับ อย่างที่สามก็คือไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าแขนของโมเมนต์มันคืออะไรนะครับ หาแขนของโมเมนต์ไม่ถูกนะ ก็โอเค ใครทำได้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับข้อนี้ ส่วนใคร ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งอาจารย์ดูแล้วจากคะแนนเนี่ยค่อนข้างเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็อาจจะต้องกลับไปทบทวนนิดนึง เพราะว่า ในบทต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัดเอ่ย เรื่องเฟรมเอ่ยนะครับ มันจะได้ใช้เรื่องนี้หรือว่า initial force inertial force หรือแรงภายในเนี่ย ก็ได้ใช้เรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้อาจจะมีปัญหาต่อไปได้นะครับ ก็โอเคครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ